อืม
ท้องและค่อยๆทั่วตัว
อืม
และจะรู้สึกซ่าๆชาๆตามมือ
อืม อืม
ตามขาทั่วๆตัว
อันนั้น นั่นละปีตินะ
รวมทั้งใบหน้าและเข้าไปที่ปากที่ลิ้น
อืม อืม
บางครั้งรู้สึกเหมือนกับชีพจรเต้นตุบๆด้วย
อืม
ในชีวิตประจำวันพยายามดูจิต เห็นอารมณ์ที่แรงๆได้ผมทำถูกไหมครับ
อืม อืม ทำถูกนะ พื้นฐานสมาธิของเบอร์สองเนี่ยดีมากๆเลยนะ ที่ทำอยู่ใช้ได้นะจิตมันมีกำลังแล้ว นี่พอจิตมันมีกำลังอย่างที่เป็นอยู่เนี่ยลองดูสิกายกับจิตเนี่ยโคละอันกัน ความสุขความทุกข์กับจิตก็โคละอันกันกุศลอกุศลกับจิตก็โคละอัน ค่อยๆแยกขันธ์ไปเรื่อยๆนะ ที่ทำอยู่ดีแล้วนะ แล้วก็อย่าง ที่เราถ้านั่งแล้วรู้สึกชาชาสู้ซ่าสู้ซ่านะนี่ก็เป็นผลของสมาธินะเป็นปีตินะ เราก็เห็นปีติเกิดแล้วปีติก็ดับนะดูลงไปให้เห็นไตรลักษณ์ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นจิตจะไปรู้อะไรก็มองในมุมของไตรลักษณ์นะ ต่อไปจิตมันก็มีสมาธิดีอยู่แล้วพอเราหัดมองสภาวะทั้งหลายในมุมของไตรลักษณ์มันก็ขึ้นปัญญาเลย นะ เบอร์สองดีนะทำได้ดีมากๆเลย อนุโมทนา ดีดีมากๆเลยฆราวาสทำได้อย่างนี้ไม่ธรรมดานะ ฆราวาสไม่ค่อยมีสมาธิ เบอร์สาม
เบอร์3ทำสมาธิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดูลม
เบอร์สองตรงนี้เพ่งนะ เพ่งรู้ว่าเพ่งนะให้รู้ทันจิตนะเราน้อมจิตไปเพ่งแล้ว นะ มุ่งไปจะให้สงบเนี่ยเรารู้ทัน ถ้าทำตรงนี้ได้นะต่อไปการเจริญปัญญาก็จะคล่องแคล่วจิตขยับเขยื้อนเลยเห็นหมดนะ เอาเบอร์สาม
ทำสมาธิ ดูลมหายใจตอนเช้าทุกวัน วันละ 30-40 นาที รู้สึกว่าจิตมันนิ่งๆ จะปรับแก้ยังไงให้เจริญปัญญาได้ครับ
มันยังเจริญไม่ได้นะมันยังฟุ้งซ่านเยอะอยู่ นะ พยายามรู้สึกร่างกายไว้นะ ร่างกายขยับรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึก ร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้สึก คอยรู้สึกอยู่ที่ร่างกายเรื่อยๆมีร่างกายเป็นวิหารธรรม นะ ไปดูจิตตอนนี้ดูไม่ได้นะ มันฟุ้งไป กำลังไม่พอดูจิตไม่ได้นะหลวงปู่มั่นสอนดูจิตไม่ได้ให้ดูกายไว้ นะ นี้ดูกายเนี่ยตรงนี้เราดูเพื่อให้จิตมีสมาธิเราก็ดูความมีอยู่ของกาย ดูความเคลื่อนไหวของมันรู้สึกมันไปนะ จิตจดจ่ออยู่ในอารมณ์มันเดียวรู้ไปอย่างสบายๆจิตก็จะค่อยมีสมาธิมีกำลังขึ้นมานะ พอจิตมีกำลังแล้วเนี่ย สติบางทีระลึกลงที่กายนะ จิตตั้งมั่นมีกำลังอยู่ปัญญาเกิดทันที เห็นกายไม่ใช่เราอย่างเงี้ยอันนี้ขึ้นวิปัสสนาละ นะ งั้นเอากายไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเข้าไปที่จิต เห็นร่างกายหายใจไป นั่งอยู่ก็เห็นร่างกายนั่งอยู่ ถ้านั่งอยู่แล้วมันนิ่งเกินไปเดี๋ยวมันจะหลงก็เห็นร่างกายมันหายใจ ถ้าหายใจแล้วยังจะเคลิ้มอีกก็ขยับไม้ขยับมือไป นั่งขยับมือไปนะรู้สึกรู้สึกรู้สึกไป นะ จิตอยู่ในอารมณ์มันเดียวยังมีความสุขนะจิตก็สงบและมีกำลังขึ้นมา จิตมีกำลังนะบางคนก็ดูเจริญปัญญาด้วยการดูกาย บางคนเจริญปัญญาด้วยการดูเวทนาบางคนก็เจริญปัญญาด้วยการดูจิตอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่จริตนิสัยแต่ละคน นั่นแหละอย่างนี้แหละเบอร์3นะทำอย่างนี้แหละ นะอยู่ระดับนี้นะไม่ลึกจมลงไป เบอร์4
เบอร์ 4 ภาวนาด้วยการดูกาย ทำในรูปแบบทุกวันโดยการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ ในชีวิตประจำวันยังหลงนาน ไม่ค่อยกลับมารู้ที่กาย หนูควรทำกรรมฐานอะไรเพิ่มเติมหรือไม่คะ